ดร.ณัฏฐ์ ผ่าเกม IPU ใช้โลกล้อมไทยปราบสแกมเมอร์ ดร.ณัฏฐ์นักกฎหมายมหาชนชี้ปมมติสหภาพรัฐสภา IPU ใช้ทฤษฎีโลกล้อมไทยปราบสแกมเมอร์ วรภัค รมช.คลังลาออกไม่จบพ่นพิษลุกลามรัฐบาล 24 ตุลาคม 2568 สืบเนื่องจากสมัชชาสหภาพรัฐสภาหรือ IPU มีมติ 2 ใน 3 บรรจุวาระเร่งด่วนต่อร่างข้อมติว่าต่อต้านอาชญากรรมองค์กรข้ามชาติอาชญากรรมไซเบอร์และภัยคุกคามแบบผสมผสานต่อประชาธิปไตยและความมั่นคงของมนุษย์เสนอโดยรัฐสภาไทยและประเทศพันธมิตรต่อมาได้ขยายผลเปิดปมรัฐมนตรีในรัฐบาลของนายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีมีส่วนพัวพันก่อนดำรงตำแหน่งต่อมานายวรภัค ธัญญาวงศ์รมช.คลังได้แถลงโต้แย้งข้อเท็จจริงต่อสาธารณะและได้ลาออกจากตำแหน่งนั้น ล่าสุด ดร.ณัฏฐ์ หรือดร.ณัฐวุฒิ วงศ์เนียมนักกฎหมายมหาชนได้ให้ความเห็นเพื่อประโยชน์สาธารณะและกล่าวว่าผลมติที่ประชุมสมัชชาสหภาพรัฐสภาหรือ IPU ต่อร่างข้อมติว่าด้วยการต่อต้านอาชญากรรมองค์กรข้ามชาติอาชญากรรมไซเบอร์และภัยคุกคามแบบผสมผสานต่อประชาธิปไตยและความมั่นคงของมนุษย์นำเสนอโดยรัฐสภาไทยและประเทศพันธมิตรถือเป็นการผลักดันยกระดับที่ฝ่ายนิติบัญญัติหยิบยกนำเสนอต่อปัญหาภัยคุกคามในรูปแบบใหม่ต่อสมัชชาสหภาพรัฐสภาเป็นวาระจำเป็นเร่งด่วนมติเห็นชอบถล่มทลายถือเป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกที่รัฐสภาไทยนำเสนอร่างดังกล่าวได้รับการบรรจุจากสมัชชาสหภาพรัฐสภาแม้กัมพูชาจะไม่ได้เข้าร่วมก็ตามเพื่อให้ทั่วโลกให้ความสนใจต่อภัยคุกคามทางไซเบอร์ที่มีฐานองค์กรอาชญากรรมที่ตั้งถิ่นฐานในประเทศต่างๆแต่สำหรับประเทศไทยได้รับผลกระทบต่อแก๊งสแกมเมอร์ที่มีฐานจากประเทศเพื่อนบ้าน โดยใช้ทฤษฎีโลกล้อมไทยปราบแก๊งสแกมเมอร์ สมัชชาสหภาพรัฐสภาหรือ Inter-Parliamentary Union หรือ IPU มีวัตถุประสงค์รวมตัวของฝ่ายนิติบัญญัติทั่วโลกเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกรัฐสภาและส่งเสริมระบอบประชาธิปไตยสิทธิมนุษยชนและสันติภาพเป็นองค์กรระหว่างประเทศของรัฐสภาแห่งชาติ การจัดตั้งสหภาพรัฐสภาโดยใช้พระธรรมนูญของสหภาพรัฐสภาในมติแง่กฎหมายมหาชนไม่มีสภาพบังคับเป็นกฎหมายระหว่างประเทศแต่เป็นการสร้างความร่วมมือของฝ่ายนิติบัญญัติระหว่างรัฐสภาทั่วโลก ดร.ณัฐวุฒิกล่าวต่อว่าพูดภาษาชาวบ้านคือแม้ระเบียบร่างการปราบปรามสแกมเมอร์ในการประชุมของสหภาพรัฐสภาหรือ IPU ไม่มีสภาพบังคับเป็นกฎหมายระหว่างประเทศแต่สมัชชาสหภาพรัฐสภารับบรรจุเป็นวาระเร่งด่วนส่งผลให้ประเทศสมาชิกให้ความสำคัญต่อการปัญหาที่เป็นภัยคุกคามในรูปแบบใหม่ทำส่งผลให้ประเทศต่างๆหันมาสนใจต่อภัยคุกคามในรูปแบบใหม่ที่มีผลต่อประชาชนในประเทศ ในแง่มิติทางการเมืองการยกระดับปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์มีผลต่อการเมืองเพราะมีนักการเมืองบางคนนำเงินทีด้วยวิธีการหลอกลวงพี่น้องประชาชนในประเทศ โดยใช้ฐานประเทศเพื่อนบ้านเผาบัญชีม้ามาเป็นทุนเทานำไปผันแปรเป็นทุนการเมืองเพื่อสะสมทุนไว้ใช้ในการเลือกตั้งเพื่อขยายฐานอำนาจโดยใช้เงินในการซื้อเสียงเข้ามากุมอำนาจฝ่ายบริหาร โดยพุ่งเป้ามาที่รัฐบาลโดยภัยคุกคามในรูปแบบใหม่ที่ฝังรากในรูปแบบอาชญากรรมทางไซเบอร์โดยพุ่งเป้าที่ทุนเทาและทุนการเมืองทำให้ผู้สื่อข่าวสหรัฐอเมริกาได้ออกมาเปิดเผยรายชื่อนักการเมืองไทยที่พัวพันโดยมีนายวรภัคธัญญาวงศ์รมช.คลังอยู่ในกลุ่มนั้นโดยทำให้พ้นพิษชิงลาออกจากรมช.คลังทำให้ประชาชนส่วนใหญ่ตั้งคำถามว่าหากนายวรภัคไม่ได้พัวพันจะลาออกไปเพื่ออะไรเพราะคุณสมบัติของรัฐมนตรีอื่นในรัฐบาลนี้กลับมีสีเทาปนเปื้อนสีดำยิ่งกว่ายังหน้าด้านหน้าหนาหน้าทนบริหารประเทศให้พี่น้องประชาชนไปสืบหาเอง การลาออกของนายวรภัคธัญญาวงศ์รมช.คลังที่ดำรงตำแหน่งเพียง34วันนี้ใช่เพื่อให้รัฐบาลเดินหน้าต่อไปได้เพราะรัฐบาลนี้มีระยะสั้น4เดือนเป็นการจำนนต่อพยานหลักฐานหรือไม่อย่างไรไม่ต่างจากกรณีนายกันถัดพงษ์ไพบูลย์เวชหรือกันจอมพลังที่ถูกจับไตด้วยว่าปกปิดข้อเท็จจริงเกี่ยวกับที่มาของมูลนิธิทำให้สังคมตั้งคำถามว่าความโปร่งใสของเงินบริจาคเป็นมูลนิธิม้าหรือไม่อย่างไร เหตุที่นายอนุทินไม่กล้าปลดออกรัฐมนตรีอื่นเพราะรัฐบาลเสียงข้างน้อย จำต้องพึ่งพาเสียงสสพรรคร่วมรัฐบาลมาค้ำยันแต่นายวรภัคเป็นเพียงบุคคลภายนอกไม่มีฐานเสียงสสรองรับการลาออกของนายวรภัคไม่มีผลเสียงสนับสนุนรัฐบาลแต่ปมประเด็นสั่นสะเทือนและพ่นพิษรัฐบาล ดร.ณัฐวุฒิกล่าวด้วยว่าส่วนการลาออกของนายวรภัครมช.คลังพ่นพิษมาจากการบรรจุวาระของสมัชชาสหภาพรัฐสภาหรือ IPU หรือไม่สำหรับตนมองว่าต้องแยกกันระหว่างการทำหน้าที่รัฐสภาไทยไปสู่สหภาพรัฐสภาต่อชาติสมาชิกกับการพัวพันของนายวรภัคในธนาคารแห่งหนึ่งของกัมพูชากลุ่มนายยิมเรียกคนละส่วนกันยังมีนักการเมืองไทยอีกหลายคนที่พัวพันการลาออกของนายวรภัครมช.คลังยังไม่จบม.